จ้ะพี่น้อง ยายนงเก็บผักอันนี้ไปแกะใส่แกงหน่อไม้ก่อนค่ะพี่น้อง เป็นผักอัน เป็นผักอัน ก็เอิ้นว่าผักอันไอ้หญ้าเอ็นยืดไหมค่ะพี่น้อง นี่ แม่นเมิดเลยค่ะ เป็นหญ้าเอ็นยืด เต็มทุ่งนาเลยจ้ะพี่น้อง นะคะ สิไปใส่แกงหน่อไม้ อ่า เป็นหญ้าเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าหญ้าเอ็นยืดทางยุโรปเพิ่นเอิ้นหญ้าเอ็นยืด <laughs> ผักเอ็นยืดว่าซั่นจ้ะพี่น้องเอาไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะ นะคะ งามงามเต็มทงอยู่จ้ะพี่น้อง อืม นี่จ้ะพี่น้อง งามอุบาทพูนน่ะ หลายหายหลายเฮิ่น ไปใส่ เก็บผักหญ้าเอ็นยืด เก็บหญ้า <laughs> เก็บหญ้าเอ็นยืดไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง อันนี้คือหญ้าเอ็นยืดนะคะ บ่ได้เอามีดมาตัดค่ะพี่น้อง เอ้ย ก็เลยสิดึงเอาจังสี่ล่ะ นี่นะคะ นี่ บ่ได้เอามีดมาตัด เอาไปใส่พ่อเด็กใส่แกงหน่อไม้นะคะพี่น้องบ่เอาหลายเนาะ พูดนะ งามอุบาทจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เต็มทงหน้าอยู่ค่ะพี่น้องนะนะ อ่อนๆอัวรั่วอยู่ นี่ พุ่นถุง โอ้ย ถุงอยู่อันอยู่ในรถพุ่นจ้ะพี่น้องอะ เดี๋ยวหอบไปใส่รถ นี่ค่ะพี่น้องงามงาม บ่ได้เอามีดมาตัดบ่ได้เอากรรไกรมาตัด นี่คือหญ้าเอ็นยืดจ้ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ นี่ค่ะ แล้วว่าหญ้าเอ็นยืดสิมีหลายชนิดอยู่ได้จ้ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่า อันมันมีหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือสายพันธุ์นี่คือกินได้ค่ะ อ่า สังเกตเบิ่งว่าเอ็นมันยืด <laughs> นี่ค่ะ อัน ย่ามเด็ดจังสีนี่นี่จ้ะพี่น้อง มันสิเป็นเอ็น นะคะ อ่ะมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งบ่ได้บ่บ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง ทางคนยุโรปเพิ่นบอกว่านี่เห็นบ่มันสิเป็นเอ็นจังซี่ค่ะ พี่น้องนี่ นี่ งามเห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ หญ้าเอ็นยืด อันนี้คือ ของแท้จ้ะพี่น้องกินได้นะคะ นี่ เอ็นมันสิยืดออกจังซี่จ้ะ นี่ นี่นะคะย่ามดึงย่ามดึงขาดมันสิเป็นเอ็นยืดออกจังซี่นี่ นี่นะคะ พี่น้อง นี่คือหญ้าเอ็นยืดของแท้จ้ะกินได้ค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งคักๆ <laughs> ยายนงก็เพิ่งเคยกินนี่แหละค่ะพี่น้อง มาอยู่ยุโรป มาอยู่อิตาลีก็เลยมาเรียนรู้จากเพื่อนๆอยู่ทางอิตาลีเนาะค่ะเนาะ นี่หญ้าเอ็นยืดนะคะพี่น้อง ไป ได้กำหนึ่งแล้ว มันบ่อึดดอกเอาไสก็ได้ค่ะพี่น้อง มันบ่อึดจ้ะ เดี๋ยวจังไปเลือกเอา พุ้น เต็มทงอยู่จ้ะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดทั้งนั้นเลยค่ะ สิเอากอใดก็ได้ บ่อึดบ่อยากจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยายนงก็สิเอาเฉพาะอัน อันต้นที่กอที่มันงามๆ อัวลัวพุ้น เบิ่งค่ะพี่น้อง อ่า นี่จ้ะ เดี๋ยวจังไปเลือกเอา มันอ่อนไปหมดเลยค่ะพี่น้องนะ อ่ะ บิดเอา <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืด ทางไทยเฮาบ่มีจ้ะพี่น้อง ทางอเมริกาก็บ่มีจ้ะ แถวบ้านยายนงทางเท็กซัสก็บ่ค่อยมี หาแล้วบ่มีจ้ะพี่น้อง บ่เห็น แต่ว่ามายุโรปนี่เยอะแยะเลยจ้ะ อืม สิเอาซ้ำใด เต็มทงนาอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ งามอุบาทว์อุบายจ้ะ พุ้นน่ะ ใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาทงมาทา มายุโรป มาอิตาลีก็ได้เที่ยวทงเที่ยวทาเนาะค่ะพี่น้อง ยายนงก็ได้ เพราะว่ามักออกทงออกทา มักไปป่าไปดง เห็ดบ่ทันออกอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า น้องสาวบอกว่าเห็ดบ่ทันออก เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์ว่าซั่นเห็ดสิออกนะคะ เห็ดขอนสน แต่ว่ามื้ออื่นนี่ มื้ออื่นยายนงว่าสิ ถ้าฝนบ่ตก น้องเขาสิพาไปเก็บเห็ดอันภูเขาจ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน ทางภูเขาว่าซั่นจ้ะพี่น้อง นะคะ แต่ว่าก็บ่ บ่แน่ใจ ถ้าฝนบ่ตกจั่งสิไปค่ะ แต่ฝนตกก็บ่ได้ไป เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง งามหายงามหื้น อู้ ข่อยสะออน นะจ้ะ มันเป็นยาสมุนไพรพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นยาสมุนไพรพร้อมค่ะ ยาเอ็นยืดนี่นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ นี่เห็นบ่คะพี่น้อง อ่ะ เอาแทนน้ำยานางค่ะพี่น้อง ใส่แกงเห็ดก็ได้ ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ค่ะพี่น้อง นะ น้องสาวเพิ่นก็กินทุกปี มาเก็บอยู่ท่งนานี่ไปใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงเห็ดทุกปีจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ปีนี้ยายนงมาเที่ยวหาน้องสาวเพิ่น เพิ่นก็เลยพายายนงมา มาเก็บ เจ้าอยากได้ยาเอ็นยืดไปใส่แกงหน่อไม้บ่ ข่อยสิพาไปเก็บว่าซั่น น้องสาวก็เลยพามาพุ้น ยืนอยู่พุ้น ยืน อัน ยืนคุยโทรศัพท์อยู่พุ้น อยู่รถพุ้น น้องสาวข่อย เพิ่นอยู่เมืองมิลาน เพิ่นอยู่อิตาลีเนาะค่ะ เพิ่นเลยพาข่อยมา พี่น้อง โอ้ยกอใดก็มีแต่กองามๆข่อยละสะออนจ้า มันสิมีอีกใบ อันใบบ่ใบบ่ไอ ใบบ่ยาวแบบนี้ค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะแต่เอ็นบ่ยืดค่ะพี่น้องอันนี้เป็นอันนี้ออกใบยาวๆนี่คือของแท้จ้ะ อ่ะ มันจ้ะพี่น้อง ไปพอแล้วล่ะมันหลายโพดจ้ะ พุ่นเต็มอยู่ แม่นเมิดละค่ะ พุ่นเต็มทงหน้าอยู่ค่ะพี่น้องพุ่น พุ่นเห็นบ่ มีแต่ปลาหญ้าเอ็นยืดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักแวนพร้อม มีผักแวนพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ แต่ผักแวนบ่หลายทอหญ้าเอ็นยืด อ่ะ เอาซ้ำนี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้เอาไปแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้ร่วมกัน อ่ะ พอแล้วจ้ะ นะคะ ไปพี่น้อง กลับบ้านก่อนเด้อบัดที่นี่ ได้หอบหนึ่ง <laughs> ได้หอบหนึ่งบ่เอาหลายจ้ะ กันสิแกงไหมจังมาเอาอีกไหมเพราะอันบ่อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ เป็นทงหน้าเป็นฟาร์มบ่อยู่ไกลบ้าน เอาสดๆแบบนี้แหละนะคะ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาซอย ที่มาเที่ยวทงหน้านำกันทงหน้าอิตาลีเป็นแบบนี้แหละค่ะ นะคะ พุ่นผักแวนเต็มอยู่ค่ะพี่น้องพุ่น แมนเมิดผักกินได้ทั้งนั้นค่ะ อันนี้ก็ผักอัน อันนี้ก็แมนเด้อค่ะพี่น้องนี่นี่ อันนี้คือผักอ่า อันผักฟันสิงโตไหมคะพี่น้องนี่เป็นเงาเป็นเงาอยู่นี่จ้ะ นี่ นี่ อ่ะนี่อันนี้คือฟันสิงโตค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะพี่น้อง นี่ผักฟันสิงโตนะคะนี่นี่ ทางอเมริกาก็กินค่ะพี่น้องนี่นี่ นะคะนี่ เดี๋ยวขุดเอาเป็น มันบ่อึดค่ะพี่น้องนะ นี่แบบนี้ ข่อยบ่ได้เอาแนวมาขุด ข่อยบ่ได้เอามีดมาข่อยก็อ่ะ บิดเอาแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ผักฟันสิงโตค่ะพี่น้อง อ่ะเอาไปน้ำกัน เพื่อเอาไปลวกกินกับป่นน้ำ นะคะ นี่ตะกองามๆ นี่เห็นไหม พี่น้อง นี่ตะกองามๆจากกอใหญ่คุณบ่ทันได้ออกดอกดอกก็กินได้เด้อค่ะผักฟันสิงโตนี่ อ่ะบ่เอาไปหลายดอกค่ะอ่ะ ไปใส่ตะกร้าอันใส่อัน ใส่ถุงยามก่อน <laughs> พุ่นนี่น้ำหนองสาวพุ่น อ่ะ พุ่นหอบบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ไป เมื่อก่อนบาทที่นี่ ได้แล้ว <laughs> เมื่อก่อน จ้าพี่น้องโชคดีบ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า ไป โอ้ย สะออนบรรยากาศดีขนาดเลย
ลูกบอกว่าแม่ รูปแม่สมัยตอนสาวๆ เนี่ยขี้เหร่ขี้เหร่ ทำไมตอนนี้แม่สวยๆ ลูกว่า เออ ไปงานมีแต่คนบอกว่าพี่สาวเธอเหรอ พี่สาวเธอเหรอ เมื่อวานนี้มันบอกว่าแม่รู้ไหมว่าคนในงานเขาพูดกันหมดว่าฉันหลงรักแม่ของเธอ ฉันหลงรักแม่
นี่จ้ะพี่น้อง
คนมาบอกหนู
เห็นไหม ดึงขึ้นมา นี่จ้ะ ดึงขึ้นมา นี่หญ้าเอ็นยืดนะคะ นี่
อยู่คนละประเทศแต่ว่ามันติดชายแดน
นี่คือของแท้จ้ะพี่น้องนี่ หญ้าเอ็นยืดจ้ะ เห็นไหม มันยืดขึ้นมา เห็นไหม
ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านอีกหลัง
นี่เห็นปะคะพี่น้องนั่น นี่จ้ะ เห็นไหม นี่
อยู่ในอิตาลี อยู่ในอิตาลีก็ไปที่อื่นไม่ได้เพราะว่า
นี่เห็นไหมคิม หญ้าเอ็นยืด <laughs> ยายนงชอบมาดึงเล่นแบบนี้แหละจ้ะนี่ เห็นนะ
มันก็มีมั่งแหละ
จ้ะพี่น้องนี่ อ่ะ
ของคนเราแต่ว่า
งามงามงาม เป็นกอ เป็นกอ งามงาม
ความฝันที่ฝันไว้ยังไงมันก็
นี่นะจ้ะ
เป็นจริงก็โอเคแล้ว
โอ้ย สะออนจ้ะพี่น้อง หลายให้ พุ่นผักแวน พุ่นผักแวนบกนี่จ้ะ
อะไร คำว่าปั๊มเงินก็จะไปหาเล่นไพ่เพิ่มขึ้นก็จะได้มี
พอละ สะออนแล้วก็ดึง สะออน สะออนแล้วก็ดึง นี่ หญ้าเอ็นยืด นี่ เห็นนะ จ้า พอแล้วละ แค่นี้ละ หลายแล้ว